เอาน้องไปเฝ้าตอรอ
ค่ะ
ไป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  เดี๋ยวเล่นอยู่แป๊บนึง
ช่างภาพลงไปรอเลย
ดูดีครับ
ดีค่ะไปนั่ง
ตามประกาศสำนักพระราชวังสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ร่วมงานทุกท่าน ยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้มาพบเจอทุกท่านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ขึ้นเวทีมานานแล้วค่ะ ก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของโลกค่ะ ก็มักจะเริ่มมาจากคำถามที่ง่ายๆว่าเราจะสามารถทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นได้ยังไง เราจะทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นได้ยังไง คำถามง่ายๆแค่นี้ละค่ะ ได้สร้างนโยบายใหญ่ๆให้กับโลกให้กับประเทศมานับไม่ถ้วน จริงแล้วเนี่ยการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆคงไม่ได้มาจากแค่ว่าเราไปดูตัวเลขคำนวณหรือว่าเอกสารวิจัยหนาเป็นเล่มๆแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วมันมาง่ายกว่านั้นเยอะค่ะ มันมาจากความฝันของคน มันมาจากประสบการณ์ของคนที่เจอมาและรู้สึกว่าทำยังไงให้โลกนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำยังไงจะสามารถมีเครื่องมือสำหรับทำให้คุณภาพชีวิตของคนนั้นดีขึ้นได้ ความฝันที่มีเป้าหมายนั่นแหละค่ะ คือพลังที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ นโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยไทยรักไทยก็เช่นกัน เกิดจากว่าเรามารวมตัวกัน และได้มองเห็นว่าคุณภาพชีวิตของคนจริงแล้วสามารถดีขึ้นได้ เราเกิดนโยบายที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วค่ะ นั่นก็คือนโยบายที่ทุกคนรู้จักและคิดว่าก็มีโอกาสได้ใช้กันทั่วหน้า นั่นก็คือนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค นโยบายนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เกิดความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคนไทยเป็นอย่างมาก ทำให้คนที่ไม่สบาย เอ่อเป็นโรคเรื้อรัง หรือว่ามีคนในครอบครัวเจ็บป่วย ได้มีโอกาสมีความหวังว่า ถ้าเราป่วยขึ้นมาจริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องล้มละลาย เราไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าสร้างหนี้ให้กับตัวเองและครอบครัว มี สามสิบ บาท จ่ายได้ หายได้ รักษาได้ นั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานค่ะ ที่ทุกคนในประเทศควรจะได้รับ และก็พรรคไทยรักไทยในวันนั้น ภายใต้การนำของท่านนายกทักษิณชินวัตร ก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ พอส่งต่อมาถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย เราก็ทราบดีกันอยู่ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราก็นำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาเข้ามาปรับปรุงนโยบายให้สามารถใช้ได้ดีมากขึ้น ทั่วถึงมากขึ้น แล้วก็เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากเพิ่มยิ่งขึ้น วันนี้เองค่ะ อุปสรรคอุปสรรคที่เข้ามา ก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เรื่อง เอ ไอ เป็นสำคัญ เราก็ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆในโลก ก็อาจจะมีการตกขบวนไปบ้างนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องการเสถียรภาพในเรื่องของการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นเองการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะ ในวันนี้เองเราต้องสร้างนโยบายแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีก นโยบายที่กล้าฝันไปเกินกรอบ เกินในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า สามสิบ บาทนี้นะคะ ตอนนั้นที่ทำขึ้นมาก็ไม่มีใครเชื่อว่าจะทำนโยบายนี้ได้สำเร็จ มีคำพูดว่ากล่าวเรื่องนโยบาย สามสิบ บาทมากมาย จนวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ แล้วก็ช่วยชีวิตของคนในประเทศได้จริงๆ อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็อยากจะผลักดันให้เกิดขึ้นอีกให้ได้ นโยบายที่กินได้ นโยบายที่ดีต่อชีวิตคนจริงๆ นั่นคือการที่เป็น ดี เอ็น เอ แท้ๆของพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันเองในวันนี้ที่มีเรื่องของ Moonshot Forum ก็อยากให้ทุกคนมีความหวัง มีความฝันมากยิ่งขึ้น กล้าฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง ทำมันให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ วันนี้ค่ะ Moonshot Forum ก็จะเชิญผู้มีความรู้นะคะ มานั่งสนทนากัน แล้วก็คิดถึงนโยบายใหม่ๆด้วยนะคะ ว่าอะไรบ้างที่จะเป็นพื้นฐานคุณภาพชีวิต แล้วก็สามารถทำให้ชีวิตของพี่น้องคนไทยนั้นดีขึ้นได้จริง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราวางแผนกันต่อ แล้วก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนทุกเพศทุกวัย มีความหวังว่าความฝันเล็กๆของเราสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม แล้วก็ขอให้มั่นใจค่ะ ว่าเราจะมีนโยบายดีๆ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยต่อไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านนายกนะครับท่าน ผู้บริหารพรรคเพื่อไทย แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ แสดงความ ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งกับกิจกรรม Moonshot Forum ในวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะมาปลุกจินตนาการปลุกความฝันร่วมกัน ผมเรียนกับทุกท่านว่า พรรคเพื่อไทยเราตั้งแต่ทำนโยบายมาเนี่ยเราทำนโยบายที่ต้องใช้คำว่ามัน challenge จำนวนมากนะครับมีนโยบายที่มันแหวกแนวมีนโยบายที่ก้าวหน้านะครับผมเองหลังจากที่เลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมามีโอกาสไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับมีสื่อมวลชนจำนวนมากครับถามคำถามมาโดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์หลังที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยว่า หลังจากเป็นรัฐมนตรีเนี่ยพบว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในการทำงานบ้างนะครับคำตอบที่ผมให้เขาก็คือหนึ่งก็คือสำคัญมากคือเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของรัฐราชการที่เข้มแข็งขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นอุปสรรคในการเดินหน้าเนื่องจากมีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ครองอำนาจยาวถึงสิบปีนะครับรัฐบาลเราเปลี่ยนภาครัฐเนี่ยกลายเป็น ภาครัฐราชการที่แข็งและขาดความยืดหยุ่น สิ่งที่ตามมาเนี่ยคือจินตนาการและความฝันเนี่ยมันหายไปจากสังคมมันหายไปจากภาคราชการ นะครับ มีนโยบายที่ล้ำหน้ามีนโยบายที่แปลกแหวกแนวนะครับนำเสนอเข้าไปกลับพบแรงต้านที่ค่อนข้างมากวันนี้สิ่งที่เราต้องการทำคือการปลุกความฝันกลับคืนมา เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนครับวันพฤหัสผมไปพบกับกลุ่มนักวิชาการที่เรียกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับได้หนังสือมาเล่มหนึ่งครับคือ Mission Economy นะครับเขียนโดยมาสึคาโต สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อ่านไปจนจบนะครับเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของการทำนโยบายของภาครัฐโดยต้องตั้งเป้าให้ไกลนะครับตั้งเป้าให้มันครบวงจร มองย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งภารกิจในการส่ง จรวดไปที่ดวงจันทร์นะครับ ในวันนั้นไม่มีใครเชื่อนะครับสิ่งที่จอห์น เอฟ เคนเนดีพูดนะครับจอห์น เอฟ จอห์น เอฟ เคนเนดีบอกว่าที่เราส่งจรวดไปดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพราะมันง่ายแต่เพราะมันยากและมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของมนุษยชาติ นโยบายที่เราทำมาในอดีตเหมือนที่ท่านนายกแพทองธารได้พูดก็ตามเรื่องของสามสิบบาทอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญ ในวันที่เราออกนโยบายมาถูกปรามาสถูกตั้งข้อสงสัย จนกระทั่งวันนี้เราทำมันสำเร็จแล้วมันก็ก้าวกระโดดกลายเป็นสวัสดิการที่สำคัญของพี่น้องประชาชน วันนี้เราต้องตั้งโจทย์สำคัญในการที่จะก้าวหน้าในในการที่จะเดินหน้านโยบายต่างๆ เช่นเรื่องของ สามสิบ บาทก็ตาม เช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาระบบน้ำทั้งระบบก็ตาม ทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของ climate change พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องตั้งโจทย์ ให้ไกล แล้วไปให้ถึงนะครับ อันนี้เป็นภารกิจของทางพรรคเพื่อไทยในการที่จะเดินหน้าตัวนโยบายและนำสู่นำส่งต่อประชาชน ผมเรียนกับพวกเราว่านโยบายของพวกเราที่ ถูกใจประชาชนเหล่านี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากนักคิด มีจุดเริ่มต้นมาจากจินตนาการ มีจุดเริ่มต้นมาจากความฝันในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับ อันนี้เป็นเวทีที่สำคัญครับที่เราต้อง challenge ตัวเองในการที่จะ ทำนโยบายที่มันตอบโจทย์จริงๆ คำว่า challenge ตัวเองเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม มิติ มิติแรกเลยในฐานะพรรคการเมืองปฏิเสธไม่ได้ครับ เรามีผู้สมัครเรามีสสนะครับ เราจะต้องทำเวิร์กช็อปเพื่อที่จะตอบคำถามเขา ให้เขาได้สามารถสอบถามถึงนโยบายเรา ถ้าเขาตอบถ้าเราตอบคำถามเกี่ยวกับนโยบายเราให้กับผู้สมัครของเราไม่ได้ เขาเป็นคนที่จะต้องไป สะท้อนนโยบายต่อประชาชนต่อไป เราต้องทำให้ได้ สอง เราต้อง challenge ตัวเองด้วยการตั้งเวิร์กช็อป เอานโยบายของเรา ไปพูดกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สามสิบ บาท ก็เป็นกลุ่มบุคลากรทางสาธารณสุข นะครับ นโยบายด้านเศรษฐกิจก็ต้องไปคุยกับสภาหอสภาอุด ภาคเอกชน เอส เอ็ม อี เราต้องตอบคำถามเขาให้ได้ว่านโยบายเราตอบโจทย์เขาหรือไม่ และสุดท้ายลักษณะของ Moonshot Forum มันครั้งนี้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ เราจะต้อง challenge ตัวเองด้วยการนำนโยบายเราไปตอบคำถามกับภาควิชาการให้ได้ เขาจะต้องมีคำถาม ในเรื่องของนโยบายเราและนโยบายเราจะต้องตอบคำถามได้ว่าในเชิงวิชาการในมุมของประเทศแล้วเนี่ยนโยบายเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครบมิติ และสามารถ implement ก็คือสามารถนำนำสู่การปฏิบัติจริงได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทาง พรรค ที่ทางคนคิดนโยบายสาธารณะต่างๆเนี่ยจะต้องพึงระลึก แล้วก็นำเอานโยบายเนี่ยให้มันสามารถเดินหน้าและปฏิบัติได้จริง เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเรียนกับพวกเราว่า Moonshot Forum ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เราตั้งโจทย์ไว้ว่า เราจะดึงเอา เอ ไอ เนี่ยเข้ามาพัฒนา สามสิบ บาทอย่างไร มันแน่นอนครับ อย่างแรกก็คือการให้บริการที่มันครบถ้วน ครบทุกมิติได้ประโยชน์กับประชาชนผู้ที่ใช้บริการ มิติที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือวันนี้ภาระด้านงบประมาณของเรื่องของสามสิบบาทที่มันเกิดขึ้นกับ รัฐเนี่ยสูงขึ้นทุกวันทุกวัน การนำเอา เอ ไอ เข้ามาจะสามารถบริหารจัดการให้มันเกิด efficiency ก็คือเกิดศักยภาพเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วมันจะสามารถประหยัดงบประมาณได้อย่างไรและงบประมาณส่วนนี้จะได้นำไปใช้ในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาประเทศในมิติอื่นๆต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภารกิจที่พวกเราในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองก็ตามในฐานะที่เป็นภาควิชาการในฐานะของคนที่มาร่วมรับฟังนะครับเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับนโยบายสามสิบบาทเนี่ยนะครับต้องช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็นำไปสู่คำตอบที่ดีขึ้นกว่าเก่านะครับผมกราบขอบพระคุณทาง ผู้จัดนะครับคุณหมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลีที่ได้ดำเนินการจัดเรื่องของ Moonshot Forum ครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับขอบคุณท่านผู้สนใจทุกท่านได้ยินว่าลงทะเบียนร้อยท่านเต็มเร็วมากนะครับแล้ววันนี้ก็มีคนมานั่งรับฟังแลกเปลี่ยนกันอย่างมากหน้าหลายตานะครับก็หวังว่า Moonshot Forum ครั้งนี้ในเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องของสามสิบบาทเนี่ยจะประสบผลสำเร็จแล้วก็เกิดประโยชน์นำสู่การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของนโยบายด้านการสาธารณสุขของประเทศไทย นะครับก็ขออำนวยพรให้ประสบผลสำเร็จตามที่คาดหวังครับ
ขอบคุณท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ ต่อไปจะเป็นช่วงของการถ่ายภาพร่วมเป็นที่ระลึกนะครับ เพื่อบันทึกภาพแห่งความร่วมมือ และจุดเริ่มต้นของการเดินหน้า ด้านนโยบายสุขภาพครั้งสำคัญนี้ครับ โดยเซตแรกนะครับจะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ ขอเรียนเชิญท่านแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรีเวียงไพโรจน์กุล ศูนย์การุณรักษ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงรีหนึ่งในผู้ริเริ่มนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค นายแพทย์ธีรพัฒน์ตันพิริยกุล แพทย์เฉพาะทางด้านสาขาออร์โธปิดิกส์ผู้เชี่ยวชาญและผู้พัฒนาด้าน เอ ไอ และคุณสหัสวัฒน์วีระมงคลกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกำกับดูแลการใช้ เอ ไอ ครับ ถ้าเกิดข้างหน้าถ่ายภาพได้แล้วขอให้ท่านด้านหลังได้ถ่ายด้วยนะครับ ครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยครับร่วมขึ้นมาด้านหน้าเพื่อร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านแขกผู้มีเกียรติในเซตแรกด้วยนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ขอขอบคุณพระขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านกลับเข้าสู่ที่นั่งเพื่อรับชมช่วงต่อไปของงานได้เลยครับ
อยู่อยู่ใช่ ชั่วโมงหนึ่ง อยู่ฟังชั่วโมง ไม่จริงว่า เขาให้ฟัง ว่าจะนั่งฟัง ฟังใช่ไหมฟังอยู่เขาอยู่ฟัง ไม่อยู่นักข่าวแม่งไม่อยู่นะมึง ไม่อยู่นักข่าวแม่งไม่อยู่นะ
นายเดินออกนะนายเดินออก
พี่ต้นพี่ต้น
ตรงตรงตรงไหนต้อง อ๋อไปไปไปข้างนอกแล้วไปไปไปข้างนอกแล้ว
ขาขาอยู่นู่น